สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการเตรียมตัวอย่างไรให้ผ่านการตรวจประเมินนะครับในกิจกรรมการตรวจประเมินประจำปี เป็นกิจกรรมของการตรวจประเมินมาตรฐาน KES นะครับหรือ Kubota Excellent Service นะครับการตรวจประเมินตัวนี้เพื่อเป็นการวัดผล การดำเนินการจัดทำระบบประจำปีนะครับในกิจกรรมที่ผ่านมาในแต่ละปีนะครับเราได้มีการดำเนินการตรวจประเมินตนเองนะครับเราได้มีการดำเนินการแผนแก้ไขปรับปรุงข้อบกพร่องที่เราได้พบจากการตรวจประเมินนะครับและเราได้ดำเนินการแก้ไขตามแผนการที่เราได้มีการวางเอาไว้นะครับสุดท้ายเราได้มีการตรวจประเมินประจำปีนะครับเรามาดูข้อแตกต่างของการตรวจประเมินประจำปี และการตรวจประเมินตนเองนะครับในหัวข้อของการตรวจประเมินประจำปีนั้นนะครับในเรื่องของหัวข้อการตรวจประเมินนะครับเราจะใช้รูปแบบเดียวกันกับการตรวจประเมินตนเองนะครับและในส่วนของ Auditor เราก็จะใช้เป็น Auditor กลุ่มเดียวกันนะครับในส่วนของวัตถุประสงค์ของการตรวจประเมินนะครับในรูปแบบของการตรวจประเมินประจำปีนั้นจะเป็นการตรวจประเมินผลการดำเนินการระบบ Kubota Excellent Service นะครับประจำปีเพื่อให้การรับรองนะครับแต่ในส่วนของการตรวจประเมินตนเองนะครับเราจะตรวจประเมินนะครับในส่วนของนี้เรื่องนี้นะครับคือวัตถุประสงค์ของเขาคือเขาต้องการที่จะประเมินเบื้องต้นว่าตัวเองนั้นมีข้อบกพร่องนะครับมีความเสี่ยงหรือมีความไม่สอดคล้องตรงไหนบ้างนะครับเพื่อ นำไปเตรียมความพร้อมให้เกิดการตรวจประเมินประจำปีต่อไปนะครับสุดท้ายในเรื่องของคะแนนที่เราได้จากการตรวจประเมินประจำปีและการตรวจประเมินตนเองเมื่อเราได้มีการสรุปออกมาแล้วเราจะไม่สามารถดำเนินการแก้ไขนะครับคะแนนได้นะครับภายหลังจากการที่เราได้มีการดำเนินการ แก้ไขป้องกันเสร็จแล้วก็ตามนะครับในส่วนของการเตรียมตัวนะครับทำอย่างไรให้ผ่านการตรวจประเมินนะครับเรามาเรียนรู้ง่ายๆสามขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับในเรื่องของการติดตามผลการแก้ไข นะครับข้อบกพร่องจากการตรวจประเมินตนเองนะครับข้อสองคือในเรื่องของการตรวจสอบหัวข้อที่มีความเสี่ยงจะทำให้เกิดการสูญเสียคะแนนที่เราได้นะครับนำไปสู่การเกิดข้อบกพร่องที่จะมีในอนาคตนะครับอันที่สามเตรียมเอกสารหลักฐานนะครับต่างๆให้พร้อมกับการตรวจประเมินนะครับในข้อหนึ่ง นะครับติดตามผลการดำเนินการแก้ไขข้อบกพร่องการตรวจประเมินตนเองสิ่งที่เราต้องรู้เลยคือเราต้องรู้ว่าจะปรับปรุงกี่หัวข้อ นะครับภายหลังจากการตรวจประเมินตนเองแล้วเราจะมีการสรุปนะครับรายงานผลการตรวจนะครับหลังจากนั้นเราจึงต้องนำนำหัวข้อนั้นแหละนะครับมาสรุปให้ได้ว่าเราจะต้องมีการปรับปรุงกี่หัวข้อนะครับเราได้มีการดำเนินการทำไปแล้วกี่หัวข้อบรรลุผลตามที่เรากำหนดไว้แล้วกี่หัวข้อและคงเหลือกี่หัวข้อนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมีการดำเนินการให้ชัดเจนนะครับทีนี้ในเรื่องของการดำเนินการติดตามผลการแก้ไขนะครับมีสองคนที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมนี้นะครับก็คือผู้รับผิดชอบและหัวหน้าแผนกนะครับหน้าที่นะครับก็คือทำงานร่วมกันนะครับช่วยกันปรับแผนการแก้ไขและติดตามผลการดำเนินการแก้ไขอย่างเป็นระยะนะครับในส่วนของหัวหน้าแผนกหลักๆก็คือติดตามผลการดำเนินการแก้ไขกับผู้รับผิดชอบนะครับตรวจสอบหลักฐานนะครับและส่งต่อให้กับทีม auditor ช่วยพิจารณา ว่าเกิดความสอดคล้องหรือไม่ ในส่วนของผู้รับผิดชอบนะครับในแต่ละแผนกที่ได้รับมอบหมายนะครับจะต้องรายงานผลการแก้ไขถึงความสอดคล้องที่เกิดขึ้นและส่งหลักฐานนะครับให้กับหัวหน้าแผนกนะครับส่งต่อให้กับทีม auditor ช่วยพิจารณานะครับเตือนกิจกรรมในสิ่งที่เราต้องทำนะครับที่เรามีความจำเป็นจะต้องทำให้เกิดกิจกรรมก่อนที่จะมีการตรวจประเมินประจำปีนะครับเรื่องแรกเลยหนึ่งคือเรื่องของการประชุมทบทวนในฝ่ายบริหารนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินการ นะครับให้เกิดการประชุมร่วมกับผู้บริหารนะครับและพนักงานของเราทุกคน สอง การติดตามผลการแก้ไขข้อบกพร่อง จากการตรวจประเมินตนเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องมีการดำเนินการตรวจติดตามแก้ไขข้อบกพร่องนะครับว่าเราได้มีการทำแล้วเสร็จหรือยังนะครับข้อสามนะครับการทบทวนค่าเป้าหมายงานบริการเช่นค่า ซี เอส ไอ เป้าหมายงานบริการอื่นๆที่มีการกำหนดค่าเป้าหมายเอาไว้นะครับเราจะต้องมีการทบทวนว่าความสอดคล้องนะครับตามค่าเป้าหมายที่เรากำหนดไว้หรือยังสุดท้ายนะครับเรามาทบทวนความสอดคล้องงานบริการด้านอะไหล่นะครับหรือเช่นในเรื่องของการสั่งซื้อการจัดเก็บนี่คือข้อแรกในข้อที่หนึ่งนะครับต่อไปเป็นข้อที่สองนะครับ ตรวจสอบหัวข้อที่มีความเสี่ยงจะทำให้เราสูญเสียคะแนนนะครับเราต้องมาประเมินก่อนว่าหัวข้อนะครับที่เราได้คะแนนอยู่แล้วนะครับที่เรามีคะแนนอยู่แล้วเนี่ย นะครับ มันมีความเสี่ยงไหมที่จะทำให้เราสูญเสียคะแนนนะครับทีนี้เราจะมาแนะนำให้มีการเฝ้าระวังในแต่ละหัวข้อนะครับที่มีความเสี่ยงยกตัวอย่างเช่นการอัปเดตข้อมูลพนักงานในระบบ เอส เค Box นะครับซึ่งมีความจำเป็นที่จะทำให้เราสามารถไปวางแผนการจัดการพัฒนาพนักงานของเราให้มีประสิทธิภาพนะครับในระบบ เอส เค Box นะครับสองการดำเนินการกิจกรรมห้าสอนะครับภายในโรงซ่อมและห้องอะไหล่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินการอย่างสม่ำเสมอ เพราะเรามีกิจกรรมในโรงซ่อมตลอดจึงควรที่จะต้องมีการเฝ้าระวังนะครับสามการดูแลความสะอาดการตรวจสอบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยของรถบริการนะครับก่อนที่เราจะใช้งานทุกครั้งเราจะต้องมีการทบทวนมีการตรวจสอบมีการเฝ้าระวังเพื่อให้ เกิดความปลอดภัยนะครับ สามารถที่จะปกป้องจากอุบัติเหตุร้ายแรงได้ สาม การตรวจสอบจำนวนเครื่องมืออุปกรณ์ให้ได้ตามมาตรฐานของ เค อี เอส สี่ การตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานอย่างสม่ำเสมอนะครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะต้องมีการเฝ้าระวัง คอยติดตาม คอยตรวจสอบ คอยดูแลว่าเรายังได้คะแนนในหัวข้อเหล่านี้อยู่หรือไม่นะครับ ในหัวข้อที่สอง ข้อที่สาม ในเรื่องของการเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆนะครับ ก่อนที่จะมีการตรวจนะครับ เราจะต้องมีการเตรียมถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะตรวจแล้วเราต้องเตรียมอะไร เออ น่าคิดนะครับ เรามาดูครับข้อเสนอแนะจาก เค เอส เรา สิ่งที่เราจะต้องมีการเตรียมนะครับ สิ่งแรกเลยครับ เตรียมตัวพนักงานให้มีความรู้ความเข้าใจในหน้าที่งานของตนเองที่ได้รับมอบหมายอย่างถ่องแท้นะครับ ถามอะไรตอบได้ทุกข้อถ้าเกิดความเข้าใจนะครับ สอง ทบทวนหัวข้อการตรวจประเมินนอกสถานที่ให้กับช่างบริการ หลายๆครั้งที่เราไปตรวจแล้วเราลืมนั่นลืมนี่ เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันการลืมเราต้องมีการไปทบทวนให้กับหัวหน้าช่างหรือช่างบริการที่ออกไปบริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ สาม มอบหมายผู้รับผิดชอบในเรื่องของการนำเสนอหลักฐานนะครับ ตอบคำถามของผู้ตรวจประเมินให้มีความชัดเจน สี่ กำหนดแผนตรวจและสื่อสารข้อมูลแผนตรวจนี้ไปยังพนักงานทุกคนให้ทราบว่าจะมีกิจกรรมการตรวจประเมินประจำปีนั้นนะครับ เมื่อไรตอนไหนนะครับ และควรที่จะเตรียมความพร้อมอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับพนักงานทุกคน เป็นไงบ้างครับ สาม ข้อของการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนการตรวจประเมินประจำปี ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับทุกท่านที่จะถึงเวลาในเรื่องของการตรวจประเมินประจำปีต่อไปนะครับ หากท่านมีข้อสงสัยหรือคำถามเพิ่มเติมนะครับ โปรดติดต่อนะครับ โอ เอส ซี ในพื้นที่ของท่าน หรือสอบถามผ่านระบบ ไลน์ นะครับ พวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกท่านให้พร้อมกับการตรวจประเมิน ขอบคุณครับ